สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับขอนำเพื่อนเข้าสู่การจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ผ่านระบบ เอ ไอ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ใน PlayStation ห้า ครับ แมนเชสเตอร์ เจ็ด พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ก่อนที่จะไปรับชมกันนั้นฝากเพื่อนตามช่องเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับ เป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผมมาดูบรรยากาศในสนาม โอลด์แทฟฟอร์ดครับนักเตะทั้งสองทีมเดินลงสนาม วันนี้บรรยากาศคึกคักเหลือเกินฮะเจ้าบ้านผีแดง ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันครับเป็นทางเชฟฟิลด์ได้เคลียร์บอลบุกจากขวาไปซ้ายครับวันนี้เจ้าบ้านอยู่ชุดสีแดงส่วนทีมเยือนชุดสีเหลือง เอฟ ซี สองทีมคู่นี้เชียร์ทีมไหนฮะสามารถพูดคุยแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ แล้วก็รายชื่อลับรอขึ้นด้านล่างจังหวะนี้เชฟฟิลด์บุกขึ้นมาฝั่งขวาครับ เชฟฟิลด์ฝั่งขวามาในกรอบเขตโทษ เจอไม่ผ่านอีแวนจังหวะนี้ฟาวล้มลงไปจุดโทษหรือเปล่า โอ้โหเสียจุดโทษครับแล้วก็โดนใบเหลืองด้วยจอห์นนี่แว่น จังหวะนี้บอลไม่มีอะไรครับปั๊มบอลเฉยๆผู้ตัดสินเป่าฟาวได้อย่างไรมาดูภาพช้า นี่ครับเข้าบอลโอ้โหเจ้าตัวเข้าบอลไม่โดนนะ จอห์นนี่แว่นครับ เสียจุดโทษครับแมนเชสเตอร์เจ็ดเชฟฟิลด์กำลังจะได้ประตูขึ้นนำ เบอร์สิบหกนอร์วูดยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ go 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 เชฟฟิลด์ขึ้นนำครับ โอ้โหมานำเร็วด้วยในโอลด์แทฟฟอร์ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากลูกจุดโทษทีมเยือน ชาวบ้านวันนี้ครับแมนเชสเตอร์เย็นมาดูภาพช้าอังเดโอนาน่าทำอะไรครับเนี่ย ได้แต่ยืนมองฮะ
Simple finish in the end.
เริ่มเกมมาถึงสามนาทีครับแมนเชสเตอร์เจ็ดศูนย์เชฟฟิลด์หนึ่ง ไม่เป็นไรครับวันนี้ ลงละครแห่งความฝันฮะ ยังมีเวลาให้แก้ตัวเยอะครับบอลอยู่ที่บูโน่ที่ลาสมุทฮอยลุน ลาสมุทจ่ายทะลุช่องไม่ผ่าน บอลอยู่ที่เชฟฟิลด์ แม็กเบอร์นี่ ไปที่ฮาร์เมอร์ ฝั่งซ้ายเติมขึ้นมาครับโทมัส มัดฝั่งซ้ายวันทูกับฮาร์เมอร์ ฮาร์เมอร์ฮาร์เมอร์ไปในกรอบเขตโทษเอาแบ็คขวาหายไปไหนตากไปเสาสองมงสันมาดีโก้ดาโล ยังเป็นบอลเชฟฟิลด์ วีนิโซซา ฝั่งขวาดวลกับดิโก้ดาโลไม่ผ่านดิโก้ดาโลตัดบอลแย่งบอลมาได้ ไปครับกระชากดิโก้ดาโลไปเองฝั่งซ้ายมีอเลฮันโดกาโชกับคาซิมิโล คาซิมิโลขึ้นไม่ได้มาที่กอบิเมนู ไมนูโดนโอ้สวยจังหวะนี้ครับล็อกหลบ ไปฝั่งซ้ายกานาโชคาซิมิโลจะจ่ายไม่ผ่านอีกแกน เชฟฟิลด์ของบอล บูกี้ อยู่ที่แกนครับ แม็กควายตัดบอลไม่ได้ที่คานาโช จะสวนกลับของแมนเชสเตอร์จะก็สวนกลับไม่ได้ครับต้องมาเคาะเกมเอาจังหวะนี้เสียบอล อยู่ที่แม็กเบอร์นี่ แม็กเบอร์นี่
Something going here.
แม็กเบอร์นี่คนเดียวครับลองบอลอยู่รอเพื่อนเติมฝั่งซ้ายมีพื้นที่ผ่านมาสิบห้านาทีครับสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งเป็นทีมเยือนฮะขึ้นนำก่อนจากลูกจุดโทษต้นเกมฮะเปิดโค้งโค้งจังหวะนี้เสาสองเดียโกดาโลมงสัตมาตรงกลางมงกันอีกเป็นแมนบอลของแมนยู ฝั่งขวาทีมมาคาแรดฟอร์ดยังไม่กระชาก รอเพื่อนเติมฮะมาแล้วครับวันบิเซก้าเอาเป็นบอลของบูโน่ บูโน่บูโน่บูโน่กับทีมมองหาเพื่อนในกรอบเขตโทษแล้วลอง ล็อกมาในกรอบเขตโทษลาสมุดเสาสองกาซีมิโร่เท้าซ้ายยังไม่ยิง อาซิมิโร่ลองยิงเท้าขวา super save ฮะไม่เป็นประตู โอ้โหจังหวะเจ้าคู่ครับกาซิมิโร่จะ คิดอยู่พักนึงครับจะจ่ายและจะยิงดีสุดท้ายยิงฮะไปติดผู้รักษาประตู ยังเป็นบอลของแมนยูจ่ายไปที่ลาสมุดฮอยลุนลาสมุดหาโอกาสเท้าซ้ายง้างเท้าซ้ายในกรอบเขตโทษยังไม่ยิงยิงติดเท้าขวา ติดโรบินสันครับ เท้าขวาของลาสมุดฮอยลุนกล้องจับมาที่เอลิเทนฮากครับสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ครับตกอยู่ในที่นั่งลำบาก ลูกเตะมุมบูโน่ หนึ่งกับมาคัสแรดฟอร์ด มาคัสแรดฟอร์ด อันนี้เจ้าตัวมาเล่นอยู่ปีกขวาครับบูโน่ในกระโทษลาสมุดฮอยลุนลองยิงสักทีดิยังไม่ยิงครับ เอาเชฟฟิลด์ตัดมาได้มาที่แม็กบันนี่สวนกลับ สวนกลับมาแล้วแม็กบันนี่ ฝั่งขวาวันทูกับอาเชอร์สวยงามครับบุกี้อาเชอร์ เบอร์แปดฮาเมอร์ฮาเมอร์บังบอลแล้วก็จ่ายลูกดียิงเท้าซ้ายครับอังเดลนาน่าล้มตัวขวาไม่ได้ครับ ไมนู อันนี้ลูกเกมของแมนยูครับโอ้โหดู ดูไม่ลื่นตาแล้วครับ
Well, as you can see, United have kept the ball so well
โอ้โหอังเด อเลฮันโดกานาโชเอาการการครองบอลหกสิบต่อสามสิบเก้าฮะ
minutes, and they've created countless opportunities.
โอกาสสามต่อ หนึ่ง
I wonder if someone will take the game by the storm
แมนยูโอกาสยิงมากกว่าแต่สกอร์ตามหลังอยู่หนึ่งลูกฮะ
special
จังหวะนี้ฝั่งขวาฮาเมอร์ กลับมาที่บุกี้ บูกี้กับมิฮาเมอร์ในกรอบเขตโทษแม็กเบอร์นี่เอาคุกคิกในกรอบเขตโทษล้มลงไปไม่ฟาวล์ฮะจังหวะนี้ ไม่มี วี เอ อาร์ ย้อนหลังเล่นต่อครับผ่านมาสามสิบนาทีแมนเชสเตอร์เจ็ดศูนย์เชฟฟิลด์หนึ่ง นิโคดาโล ดาโลบังโดนเสียบตรงกลางให้เล่นต่อลูกได้เปรียบ น่าจะย้อนกลับไปให้เป็นเหลืองกันทีหลังครับจังหวะสักครู่ตรงนี้ลูกลูกได้เปรียบฮะแมนยูของบอลที่บูโน่ ที่มาคัตแรดฟอร์ดฝั่งขวามาคัต มาคัดไปเองในกรอบเขตโทษว่าไงลูกนี้ยิงใจก้อยโอ้โหมันเซฟได้ไงวะเนี่ย โอ้ผู้รักษาประตูเชฟฟิลด์ครับบินปัดลูกนี้อย่างสวย
Well, the
ยิงว่าสวยปัดสวยกว่าดูภาพช้าจาก hyper motion สายก้อยของมาคัตแรดฟอร์ดลูกนี้โอ้
the most of it.
ภาพช้า super slow โลโลครับล้มลงไปปัดออกหลังเป็นลูกเตะมุม บูโน่ยืนอยู่กับอเลฮันโดกานาโช เล่นสั้นที่กานาโชกานาโชหลอกสวยเปิดโค้งๆเสาสอง ยังเป็นบอลของเชฟเชฟฟิลด์เขียวมาได้ที่ฮัมเมอร์ ฮัมเมอร์เออเชฟฟิลด์สวนกลับไม่ได้ครับ เอาได้อยู่มาที่ฮัมเมอร์ ไปที่อาเชอร์เบอร์สิบอาเชอร์กระชาก กระชากอาเชอร์มองฮัมเมอร์ในกระโทษยังไม่มีรอก่อนรอล็อกไม่ยังได้อยู่จ่ายไปที่ตอกส้นมาที่หน้ากรอบโทษโทมัสลองยิงติดบูโน่ บอลมาทางอเลฮันโดกราโชวันทูกับลาสมุดฮอลุนมาที่มาคัสแรดฟอร์ด มาคัสแรดฟอร์ดโดนเสียบ โอ้โหนี่มาคัสแรดฟอร์ดเจ้า ตัว
Yeah, it's been a close first half.
กระชากก็ยังไม่ได้กระชากครับแถมยังเสียบอลด้วยวัน
I'm sure they'll look to reflect on at half-time.
นี้
Maybe a bit more movement off the ball, making sure they're firm with those second balls.
เชฟ ฟิลด์ใหม่ครั้งที่อา เชอร์ อา เชอร์ ไม่ ผ่านอีแวน
But they'll be positive they can get something from this.
ฝั่งขวาเป็นมาคัสแรดฟอร์ดอีกแล้วมาคัสอีแวนเติม เอาล้มลงไปฮะเชฟฟิลด์ผู้เล่นเชฟฟิลด์ล้มลงไปสนามลื่นครับ คืนเกมทางมาคัสแรดฟอร์ดไม่ยอมกระชากสักทีวนอยู่สองรอบยังไม่จ่าย กลับมาที่แรดฟอร์ดอีกแล้ว แมนยู เอลทีฮาร์บอก ลงมาช่วยเกมเชื่อมเกมตรงกลางหน่อยครับกองหน้า อยู่ภาพด้านล่างครับผู้จัดการทีมทั้งสองทีมครับ ยืนกันอยู่สามคนกับผู้ช่วยผู้ตัดสินนะ คาซิมิโร่ ดีฮาเลนโดกราโชวันนี้อาเลฮันโดกราโชก็ยังไม่มีบทกระชากยังไม่มีบทยิงครับ แต่คลองบอลจ่ายบอลคลอบอลที่วันบิสก้ากระชากอ้าวจ่ายเข้าอีกโทมัส วันนี้ฟาวครับวันบิสก้า ไปจับบอลลั่นแล้วก็ฟาวฮะทดเวลาหนึ่งนาทีครับครึ่งแรก โรบินสัน เจโรบินสัน เจฟฟิลเรนสันที่โทมัส โทมัส
Luke Thomas.
โทมัส เบอร์สิบสี่ครับ หมุนตรงกลางเชฟฟิลด์ ผู้ตัดสินยังไม่เป่าหมดเวลาชี้แบ็คมันนี่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาโบกี้เติมมาในกรอบเขตโทษเปิดโค้งโค้งมงสกัดออกไปก่อน บูโน่มงออกมา ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบครึ่งแรกครับสี่สิบห้านาทีฮะเจ้าบ้านตามหลังทีมเยือนอยู่ที่สกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับไปรอรับชมครึ่งหลังกันต่อ
Well, of all the players we're watching today, would you agree that he'd certainly get good marks so far?
Yeah, he's played well and the goal will be the standout moment, but I've been so impressed with his work rate too. I'm sure he'll want to keep that intensity up in the second half.
ขอต้อนรับเข้าสู่ครึ่งหลังครับสำหรับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพบกับเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ทั้งคู่ยังไม่มีการเปลี่ยนตัว เอฟ ซี ทั้งสองทีมครับคู่นี้เชียร์ทีมไหนสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วก็ อย่าลืมครับฝากแล้วแชร์กด Subscribe ช่องทุกเมนเกมเป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนรับชมผู้ความบันเทิงเท่านั้น บอลอยู่ที่แมนอยู่ที่เชฟฟิลด์ บูกี้ มาที่โนวูดเอ้ยแบ็กมันนี่ขออภัยครับ ฝั่งขวาเติมมา บูกี้ครับ บูกี้เปิดไปในกรอบกระทุ่มแฮร์รี่แม็กควายมง จังหวะสองยังเป็นเชฟฟิลด์โนวูดยิงติดลูกได้เปรียบ ไมนู ฝั่งซ้ายครับดิโอดาโล เดียโก้ ดิโอดาโลไปไหน จ่ายสักที มาที่กานาโชกานาโชไปเองสวยจังหวะนี้โอ้โหล็อกหลบจะผ่านไม่ผ่านคนที่สามครับผ่านไปหนึ่งสองคนที่สามไม่ผ่าน ไม่เป็นไร ยังมีเวลาครับสำหรับแมนยูต้องการประตูตีเสมอตีไข่แตกก่อนลูกแรก เชฟฟิลด์ วินิซุสะ บุกี้ในกรอบโทษเลี้ยงผ่านไปได้ไงวะเนี่ยไม่ผ่านจอห์นนี่แวน จอห์นนี่อีแวนอีแวน จอนกลับไปที่เดียโกดาโล ตรงล่างที่บูโน่บูโน่ก็ลงมาเชื่อมเกมต่ำแล้วตอนนี้ ฝั่งขวาวันบิสกะ โอ้บุกไม่ได้ครับขึ้นเกมไม่ได้ครับแมนยู ต้องทำอะไรสักอย่างครับผู้จัดการทีม ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวยังมีการแก้เกมไปที่กานาโช ที่ไมนูไมนูตักฝั่งซ้ายที่เดียโกดาโลบอลลงสวยมาในกรอบเขตโทษอาเลฮันโดกานาโชมาที่ก็เป็นไมนูไมนูนเลี้ยงเข้าไปลองยิงเท้าซ้ายลูกนี้ บอลยังไม่ออก ที่โทมัส บอลเจฟฟิลฝั่งซ้ายครับฮัมเมอร์ ฮัมเมอร์หลอกสวยครับจังหวะนี้ อาเชอร์ ผ่านไปแล้วหกสิบนาทีนะครับผมสกอร์ยังศูนย์ประตูต่อหนึ่งฮะ ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีการเปลี่ยนตัวยังมีการแก้เกมใดๆทั้งสิ้นยังเล่นแผนเดิมเจ้านี้อาร์เชอร์ลองยิงแม็กควายมาสกัดด้านหลังไม่ฟาว ดาโล ดาโล เดียโกดาโลสวย ไปเองครับเดียโกดาโลดาโลไปที่ลัสมุดฮอยลุน วันนี้ก็หายไปจากเกมครับลัสมุดฮอยลุนรูปเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ดูรู้สึกจะอึดอัดเหลือเกิน ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันฝั่งขวาของมาคัสแรชฟอร์ดก็จ่ายไปทีไรก็ติดเลี้ยงก็ไม่ผ่านฮะเสียบอลให้เชฟฟิลด์จังหวะนี้ตัดมาสวนกลับมาที่โทมัสฝั่งซ้ายเปิดในกรอบเขตโทษแม็กควายมงสกัดไป ยังได้อยู่ฮัมเมอร์เชฟฟิลด์ เชฟฟิลด์เปิดติดจอห์นนี่แวนบอลออกครั้งเป็นลูกเตะมุม มีการเปลี่ยนตัวแล้วครับตอนนี้ อีเล็กเซนลงมาแทนบรูโน่ฮะ เปลี่ยนอย่างไรครับคนดีเล่นออกคนออกเล่นไม่ดีครับ เอาคนเข้าเล่นไม่ดีครับ ส่วนเชฟฟิลด์ก็เปลี่ยนฮะซุซ่าออกส่งดีวิดลงมา เปิดมาเลยครับขอโทษ นี่ครับรายชื่อซูซ่าส่ง เดวิสลงมา แกนเป็นบอลเชฟฟิลด์โรบินสันไม่ผ่าน โรบินสันไม่ผ่านโลตัสพามไปที่ฝั่งขวามาคัตแรดฟอร์ด มาคัตแรดฟอร์ดน่าจะเปลี่ยนตัวออกไม่เปลี่ยนครับยังเล่นต่อ บอลอยู่ที่คาซิมิโร่ตรงกลาง พี่เกษม มาสวยฝั่งซ้ายที่เดียโกดาโลเดียโกดาโลล็อกอู้หูตรงนี้โดนตัดบอลลูกได้เปรียบฟาวไหม เป็นลูกได้เปรียบฮะ ตรงกลางคริสเตียนเล็กเซน
But they are still behind.
สวยฝั่งซ้ายกานาโชกานาโชเลี้ยงไปไหนครับนั่น เลี้ยงไปก็ไม่ผ่านเพื่อนเชฟฟิลด์ฮะสำหรับหางเลฮันโดกานาโชไปอีกสองฝั่งแมนยูนี้ครับเล่นไม่ดีเลยครับ แล้วก็ลาสมุดกองหน้าตัวเป้าหายไปจากเกมครับ ตัดบอลได้ กานาโชฝั่งขวามีพื้นที่ไม่ยอมจ่ายให้เพื่อนครับลอง เลี้ยงครับเลี้ยงแล้วคลองบอลเอาไปเองได้อยู่ ที่เล็กเซนวันทูกานาโชจะยิงลงไปในหน้ากรอบโทษไม่ฟาว ได้โอกาสยิงครับแต่ตัววางเท้าไม่ดีล้มลงไปเป็นบอลของเชฟฟิลด์ ผ่านแล้วเจ็ดสิบห้านาทีครับสกอร์ยังศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เวลาก็ลดเหลือน้อยลงไปทุกทีครับแรงกดดันมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการ pressing บอลแปดสิบเก้าต่อร้อยหนึ่งจังหวะที่ยิง super save อังเดโนนา บอลยังไม่ออก อยู่ที่เดียโกดาโล ดิโกดาโลไปที่จอห์นนี่แวน
Jonny Evans.
อีแวน ต้องพาบอลไปข้างหน้านะครับแมนยูตามหลังอยู่หนึ่งลูกอะ ตรงกลางคาซิมิโร่ ลาสมุดฮอลุนโอ้โหจับบอลได้ก็เสียบอลฮะพลาด เป็นบอลของเชฟฟิลด์ไม่รีบนะครับตอนนี้ คลองบอลครับเน้นคลองบอลที่เดวิส เติมมาโบกี้ฝั่งซ้ายครับไปฝั่งขวาเบอร์ยี่สิบ
Moving forward under
เบอร์ยี่สิบเจอกับเบอร์ยี่สิบครับ เอาจ่ายติดดิโกดาโล ออกบอลมาที่ไมนูไมนูช้าที่คริสเตียนเล็กเซนไปฝั่งขวา เปลี่ยนฝั่งครับ ฝั่งนู้นก็โดนดูครับมาคัสแรดฟอร์ดโดน พื้นที่ตรงนั้นสองสามคนนะ วันบิสก้าก็ไม่กล้าจ่ายแล้วครับเปิดไป เปิดมาก็ไม่แม่น เชฟฟิลด์นอร์วูดมาที่แม็กเบอร์นี่ ติวิส ฝั่งขวาบุกี้ เอาเลี้ยงไปในกรอบเขตโทษมีโอกาสยิงติดแฉลบ บอลยังไม่ออกอยู่ที่ดิโอดาโล ดิโก้ตามที่อาเรียนโอกานาโช กานาโชไมนูสวยคิดจิเล็กเซน
Christian Eriksen.
ลาสมุดฮอยลุนจ่ายทะลุช่องสวยครับจังหวะนี้มาแล้วอาเรียนโดกานาโชกระชากไอ้หนูไอ้หนูหมดเวลาแล้วไอ้หนูเร็วๆไอ้หนูไอ้หนูลองเปิด ปากกัดแรดฟอร์ดโอ้ย จะหมดเวลาอยู่แล้วเพิ่งเล่นดี มีการเปลี่ยนตัวแอนโทนีซานโตสลงมาแทนมาคัสแรดฟอร์ดโอ้โห ทำไมไม่เล่นแบบนี้ตั้งแต่แรกครับผมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นาทีระทึกใจครับนาทีประวัติศาสตร์จะยิงได้หรือเปล่า กานาโชเปิดมาในกรอบเขตโทษโมงซาลมาเสาสองยังเป็นบอลของแมนยูอ้าวจับพลาดเชฟฟิลด์ตัดบอลได้สวนกลับ เดวิสเดวิสเดวิส ไม่รีบครับนำอยู่เท่าเวลาหนึ่งนาทีด้วย บอลอยู่ที่นอร์วูดตรงกลาง อาร์เชอร์ ฝั่งซ้ายเติมครับโทมัส โทมัสในกรอบโทษเปิด เปิดแบบยัดๆ บอลอยู่ที่เฮเลนแม็กไกวผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบ เก้าสิบ นาทีครับเป็นว่าเจ้าบ้านฮะพ่ายกับเชฟฟิลด์ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งก็หากผิดพลาดและออกชื่อนักเตะคนไหนผิดพลาดขออภัยมาณที่นี้ครับชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube เม้ง
Disappointing result,
เม้งเล่นเกมครับสำหรับการจำลองแมตช์
bounce back now.
และภาคบอล
Can't afford a repeat
ผ่าน เอ ไอ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ใน PlayStation ห้า ครับ ไว้พบกันโอกาสหน้าสำหรับช่อง YouTube ของเราอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจเราทำคลิปต่อไป สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้
And the belief to then go on and get the result.
วันนี้สวัสดีครับ
He showed quality throughout.